สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงการเมืองไทยและกระแสของพรรคเพื่อไทยที่กำลังมาแรง ถ้าคุณเป็นผู้สนับสนุนพรรคเพื่อไทย อย่าลืมกด Subscribe ช่องนี้ไว้ วิดีโอวันนี้น่าสนใจมาก ถ้าดูแล้วชอบกดไลค์คอมเมนต์และแชร์ความคิดเห็นของคุณด้วยนะครับ พรรคเพื่อไทยในปัจจุบันกำลังสร้างปรากฏการณ์ครั้งสำคัญในวงการเมืองไทย ซึ่งสามารถเห็นได้จากผลสำรวจความคิดเห็นล่าสุดที่สะท้อนความนิยมและความเชื่อมั่นของประชาชนที่มีต่อพรรค การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เกิดจากความพยายามและกลยุทธ์ที่ชัดเจนของพรรคในการสร้างความเชื่อมั่นและเชื่อมโยงกับประชาชนทุกกลุ่มอย่างเท่าเทียม พรรคเพื่อไทยมุ่งเน้นการพัฒนานโยบายที่ตอบสนองต่อความต้องการจริงของประชาชน ทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมและการศึกษาซึ่งช่วยสร้างความมั่นใจว่าการสนับสนุนพรรคเป็นการลงทุนในอนาคตของประเทศ ในด้านเศรษฐกิจพรรคเพื่อไทยได้เสนอแนวทางการพัฒนาเศรษฐกิจที่ครอบคลุมทั้งระดับชาติและระดับท้องถิ่น เน้นการสร้างงานการสนับสนุนผู้ประกอบการขนาดกลางและขนาดย่อม รวมถึงการพัฒนาทักษะแรงงานให้เข้ากับความต้องการของตลาดโลก การวางนโยบายเศรษฐกิจแบบยั่งยืนและมีเป้าหมายชัดเจนเช่นนี้ ทำให้ประชาชนเห็นว่าพรรคมีความสามารถในการจัดการทรัพยากรและสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจอย่างแท้จริง ซึ่งเป็นสิ่งที่สอดคล้องกับความต้องการของประชาชนยุคใหม่ที่ต้องการความมั่นคงและโอกาสในการพัฒนา นอกจากเศรษฐกิจแล้วพรรคเพื่อไทยยังให้ความสำคัญกับเรื่องสังคมและคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในด้านสวัสดิการการดูแลสุขภาพและการสนับสนุนกลุ่มเปราะบางการออกแบบนโยบายเหล่านี้ไม่ใช่เพียงแค่การสร้างความนิยมชั่วคราว แต่เป็นการสร้างความเชื่อมั่นระยะยาวว่าพรรคเข้าใจปัญหาและสามารถแก้ไขได้อย่างตรงจุด การสนับสนุนด้านสวัสดิการสำหรับครอบครัวผู้มีรายได้น้อย การจัดตั้งโครงการช่วยเหลือผู้สูงอายุ และการสนับสนุนเด็กและเยาวชนในด้านการศึกษาทำให้ประชาชนรู้สึกว่าพรรคใส่ใจทุกกลุ่มและทุกชั้นของสังคมอย่างแท้จริง การสื่อสารและการเชื่อมโยงกับประชาชนถือเป็นอีกหนึ่งจุดแข็งของพรรคเพื่อไทย พรรคใช้ช่องทางการสื่อสารที่ทันสมัยและเข้าถึงง่าย ทั้งในรูปแบบออนไลน์และออฟไลน์ ทำให้ทุกคนสามารถติดตามข่าวสารและเข้าร่วมกิจกรรมของพรรคได้อย่างสะดวกสบาย การใช้สื่อสังคมออนไลน์อย่างมีประสิทธิภาพช่วยให้พรรคเข้าถึงกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่เป็นกำลังสำคัญในการสร้างความเปลี่ยนแปลง พรรคเพื่อไทยไม่เพียงแต่สื่อสารนโยบาย แต่ยังสร้างแรงบันดาลใจและสร้างความหวังให้กับประชาชนด้วยข้อความที่สร้างสรรค์และชัดเจน การเชื่อมโยงเช่นนี้ทำให้ประชาชนรู้สึกว่าเสียงของตนเองมีความหมายและสามารถส่งผลต่อการตัดสินใจทางการเมืองได้จริง ความสำเร็จของพรรคเพื่อไทยในช่วงเวลานี้ยังสะท้อนถึงความสามารถในการปรับตัวต่อสถานการณ์ทางการเมืองที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว พรรคมีการวิเคราะห์สถานการณ์และออกแบบกลยุทธ์เพื่อให้สามารถตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนได้ทันเวลา การวางแผนอย่างรอบคอบและมีเป้าหมายที่ชัดเจนทำให้พรรคสามารถก้าวขึ้นเป็นผู้นำที่มีความมั่นคงและสร้างความเชื่อมั่นต่อประชาชนได้อย่างต่อเนื่อง ความสามารถในการปรับตัวเช่นนี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้พรรคคงความนิยม แต่ยังช่วยสร้างภาพลักษณ์ของพรรคที่เป็นพรรคที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลและพร้อมนำพาประเทศไปสู่อนาคตที่ดียิ่งขึ้น การสนับสนุนจากประชาชนยังสะท้อนให้เห็นถึงความน่าเชื่อถือและความโปร่งใสของพรรค พรรคเพื่อไทยมุ่งมั่นในการสร้างกระบวนการทางการเมืองที่เปิดกว้าง และให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการตัดสินใจทางนโยบาย ความพยายามเหล่านี้ช่วยสร้างความเชื่อมั่นว่าพรรคไม่เพียงแต่สนใจเรื่องคะแนนนิยม แต่จริงจังต่อการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน การมีส่วนร่วมของประชาชนในกระบวนการตัดสินใจนี้ยังช่วยให้พรรคสามารถปรับนโยบายให้ตรงกับความต้องการของประชาชนได้มากที่สุด การเน้นเรื่องการศึกษาและการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของพรรคเพื่อไทย การลงทุนในการศึกษาการฝึกอบรมและการสร้างโอกาสให้เยาวชนได้เติบโตอย่างมีคุณภาพ เป็นการวางรากฐานที่มั่นคงสำหรับอนาคตของประเทศ พรรคมุ่งเน้นให้การศึกษาไม่ใช่เพียงการเรียนรู้ทฤษฎี แต่เป็นการสร้างทักษะที่จำเป็นต่อการประกอบอาชีพและการใช้ชีวิตในโลกยุคใหม่ การสนับสนุนนี้ยังช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้เยาวชนเห็นว่าพวกเขามีโอกาสในการเติบโตและประสบความสำเร็จ ซึ่งเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงความเข้าใจและความใส่ใจของพรรคต่อคนรุ่นใหม่ การเมืองไทยในปัจจุบันกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านที่สำคัญ และพรรคเพื่อไทยได้แสดงให้เห็นว่าพวกเขาพร้อมที่จะรับมือกับความท้าทายเหล่านี้ การสร้างนโยบายที่ชัดเจนการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพและความเข้าใจต่อความต้องการของประชาชน ทำให้พรรคสามารถนำเสียงสนับสนุนไปสู่ระดับที่สูงขึ้นได้อย่างต่อเนื่อง การที่ประชาชนให้ความไว้วางใจและสนับสนุนพรรคเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงความสามารถของพรรคในการสร้างความเปลี่ยนแปลงที่เป็นรูปธรรมและสามารถวัดผลได้ พรรคเพื่อไทยไม่ได้เป็นเพียงพรรคการเมืองทั่วไป แต่เป็นสัญลักษณ์ของความหวังและการเปลี่ยนแปลงในเวทีการเมืองไทย ความสำเร็จที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเป็นผลจากการวางรากฐานอย่างมั่นคงของพรรคในอดีต ซึ่งสะท้อนถึงการเรียนรู้และปรับตัวต่อสภาพแวดล้อมทางการเมืองที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ การเข้าใจความต้องการของประชาชน และการสร้างนโยบายที่สามารถตอบสนองต่อความต้องการเหล่านั้น ทำให้พรรคได้รับความไว้วางใจจากประชาชนอย่างต่อเนื่อง การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่เพียงแต่เกิดขึ้นในระดับนโยบายเท่านั้น แต่ยังเกิดขึ้นในรูปแบบการสื่อสารและการมีส่วนร่วมของประชาชนในทุกมิติของการเมือง หนึ่งในกลยุทธ์สำคัญที่พรรคเพื่อไทยใช้คือการสร้างความเชื่อมโยงระหว่างประชาชนกับการตัดสินใจทางนโยบาย พรรคมีการเปิดช่องทางให้ประชาชนสามารถเสนอความคิดเห็น แสดงความคิดเห็นและมีส่วนร่วมในกระบวนการวางนโยบาย ทำให้ทุกเสียงของประชาชนมีความหมายและสามารถส่งผลต่อการตัดสินใจของพรรคได้อย่างแท้จริง การเปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วมในระดับนี้ไม่เพียงแต่เพิ่มความโปร่งใสในการทำงานของพรรค แต่ยังช่วยสร้างความรู้สึกว่าเสียงของประชาชนมีค่าและสำคัญต่อการกำหนดทิศทางของประเทศ ด้านเศรษฐกิจพรรคเพื่อไทยมีแนวคิดที่เน้นการสร้างโอกาสให้ทุกกลุ่มในสังคมสามารถเติบโตได้อย่างเท่าเทียม การสนับสนุนผู้ประกอบการขนาดกลางและขนาดย่อม การส่งเสริมการลงทุนในธุรกิจสร้างสรรค์ และการพัฒนาทักษะของแรงงานไทยเป็นสิ่งที่ช่วยสร้างรากฐานเศรษฐกิจที่มั่นคงและยั่งยืน การที่พรรคมุ่งเน้นเศรษฐกิจแบบมีเป้าหมายและครอบคลุมทุกกลุ่ม ทำให้ประชาชนเห็นว่าพรรคไม่เพียงแต่สนใจเรื่องการเมืองระยะสั้น แต่ยังใส่ใจการพัฒนาเศรษฐกิจและความมั่นคงของประเทศในระยะยาว พรรคเพื่อไทยยังให้ความสำคัญกับการศึกษาและการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์อย่างจริงจัง การลงทุนในโครงการการศึกษาการฝึกอบรมและการพัฒนาทักษะของเยาวชนเป็นการสร้างพื้นฐานที่แข็งแรงสำหรับอนาคตของประเทศ การสนับสนุนการศึกษาไม่เพียงแต่ช่วยให้เยาวชนมีความรู้และทักษะที่จำเป็นต่อการทำงาน แต่ยังสร้างแรงบันดาลใจให้เยาวชนเห็นว่าพวกเขาสามารถมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาประเทศ การที่ประชาชนมองเห็นความตั้งใจของพรรคในด้านการพัฒนาคนรุ่นใหม่ทำให้ความเชื่อมั่นต่อพรรคเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง การเมืองไทยในยุคปัจจุบันมีความซับซ้อนและเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว แต่พรรคเพื่อไทยได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการปรับตัวและความยืดหยุ่นอย่างสูง พรรคมีการวิเคราะห์สถานการณ์ทางการเมืองและวางกลยุทธ์ที่สามารถตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนได้ทันเวลา การวางแผนและการดำเนินงานอย่างเป็นระบบทำให้พรรคสามารถรักษาความนิยมและสร้างความเชื่อมั่นต่อประชาชนได้อย่างมั่นคง ความสามารถในการปรับตัวและแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าช่วยให้พรรคยังคงเป็นผู้นำที่น่าเชื่อถือในวงการเมืองไทย การมีส่วนร่วมของประชาชนถือเป็นหัวใจสำคัญในการสร้างความสำเร็จของพรรคเพื่อไทย การเปิดโอกาสให้ประชาชนสามารถแสดงความคิดเห็นและเข้าร่วมกิจกรรมทางการเมืองทำให้พรรคสามารถรวบรวมความคิดเห็นและข้อมูลเชิงลึกเพื่อนำมาปรับปรุงนโยบายได้อย่างเหมาะสม การมีส่วนร่วมของประชาชนยังช่วยสร้างความรู้สึกเป็นเจ้าของและความรับผิดชอบร่วมกันทำให้ประชาชนรู้สึกว่าเสียงของตนเองสามารถส่งผลต่อการตัดสินใจทางการเมืองได้จริง พรรคเพื่อไทยยังมุ่งเน้นเรื่องความโปร่งใสและความรับผิดชอบต่อประชาชน การสื่อสารและการรายงานผลการทำงานอย่างชัดเจน ทำให้ประชาชนสามารถติดตามความคืบหน้าและเข้าใจทิศทางของพรรคได้อย่างครบถ้วน การสร้างความโปร่งใสเช่นนี้ไม่เพียงแต่ช่วยสร้างความเชื่อมั่น แต่ยังเป็นการสร้างภาพลักษณ์ของพรรคที่เป็นมืออาชีพ มีความรับผิดชอบและใส่ใจต่อความต้องการของประชาชนอย่างแท้จริง ในด้านสังคมพรรคเพื่อไทยมุ่งเน้นการสร้างสังคมที่มีความเท่าเทียมและยั่งยืน การสนับสนุนกลุ่มเปราะบางการดูแลผู้สูงอายุการส่งเสริมการเข้าถึงการรักษาพยาบาล และการสร้างความเท่าเทียมในการศึกษา เป็นสิ่งที่ช่วยสร้างสังคมที่ทุกคนสามารถเข้าถึงโอกาสและสิทธิพื้นฐานได้อย่างเท่าเทียม ความพยายามเหล่านี้สะท้อนถึงความเข้าใจและความใส่ใจของพรรคต่อประชาชนทุกกลุ่มและทุกชั้นของสังคม การใช้เทคโนโลยีและสื่อสังคมออนไลน์อย่างมีประสิทธิภาพเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้พรรคเพื่อไทยสามารถเข้าถึงประชาชนได้อย่างกว้างขวาง พรรคใช้สื่อออนไลน์เพื่อสื่อสารนโยบาย สร้างแรงบันดาลใจและสร้างความสัมพันธ์กับประชาชน การเข้าถึงกลุ่มคนรุ่นใหม่ผ่านสื่อออนไลน์ช่วยให้พรรคสามารถเพิ่มฐานเสียงและสร้างความเข้าใจในนโยบายของพรรคอย่างมีประสิทธิภาพ การสื่อสารแบบสองทางนี้ทำให้ประชาชนรู้สึกว่าตนเองมีส่วนร่วมและสามารถสื่อสารความคิดเห็นได้โดยตรง ความสำเร็จของพรรคเพื่อไทยในปัจจุบันเป็นผลมาจากการวางกลยุทธ์อย่างรอบคอบ การสื่อสารที่ชัดเจนการพัฒนานโยบายที่ตอบสนองต่อความต้องการของประชาชน และการสร้างความเชื่อมั่นผ่านการทำงานอย่างจริงจังและโปร่งใส การที่ประชาชนให้ความไว้วางใจและสนับสนุนพรรคอย่างต่อเนื่องสะท้อนถึงความสำเร็จของพรรคในการสร้างความเปลี่ยนแปลงที่เป็นรูปธรรมและสามารถวัดผลได้จริง